ทำไมอ่ะ
ไปไปเร็ว
เดี๋ยวดิอันนี้ก่อน
ขอบคุณสูงสวรรค์ให้เราได้เจอกัน ขอบคุณคนคนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ
อย่างเงี้ยไม่ไม่ดีเลย
เธอสุดที่รัก เป็นไงวะ
ตรงเนี้ยยังไม่
เอาไงอ่ะ
ต้องมาเร็วกว่านี้อ่ะเนท
เหรอ เอามา
ไอ้ตรงเนี้ยต้องมาเลยอ่ะ
ขอบคุณสูงสวรรค์ให้เราได้เจอกันขอบคุณคนคนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้
มาเลยมาเลย
ฉันรัก
นี่แหละ ใช้ได้
ได้พบเธอ เธอ
เอ
สุดที่เขาร้องดีเลยสุดที่
เอารอ
รัก แต่ก็ต้องมาลงคำว่านั้นอยู่ดีแหละ
ปึ๊บปับ
หมุนเลยเหรอไม่ต้องจับก่อนเหรอ
ฉัน
เอาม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 า
ฉันนั้น
เขาต้องร้องให้นิ่งๆอ่ะเขาร้องนิ่งไม่ได้อ่ะหมายหนึ่งสองสาม
ได้ ต้องว่างกว่านี้ถึงจะสวย
ขอบคุณสูงสวรรค์ให้เราได้เจอกันขอบคุณคนคนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉัน
ฉันนั้น
นั้น
ได้
ได้พบเธอ
มา
เธอ สุดที่รัก มืออยู่ไงดีวะ
ปล่อยเลย
มันเหมือนง่อยอ่ะ เหมือนง่อยอ่ะ
พี่นุ้ยยังปล่อยเลยอ่ะ